งพยาบาลเด็กุณจะได้เรเ่เลยครจริงๆแล้วจะบอกว่ามารูปยินดีไม่ได้ครับเพราะว่ามาใช้บริการไปแล้วครับ<อ>คือจริงๆวันนี้ตั้งใจว่าจะอุ้มเจ้าจิ๋วเวลามาแต่ว่าพอดีไข้ขึ้นครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยก็เลยเป็นลูกค้าครับพาจิว๋วมาใช้บริการแล<อ>้วมาตรวจเพราะาช่วงนี้ไข้หวัดหลายประเภทมันเยอะมากเลยนะครับทั้ง RSV ไไข้หวัดใหญ่และมีตัวใหม่ด้วย ใช่ไหมก็เลยเมื่อวานมาจับเรื่องจุสวบไฟครับแล้วก็เป็นเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ใช้บริการแล้วกันใช่แต่โชคดีคือเป็นไข้ธรรมดาไม่ได้เป็นไข้ที่อันตรายอะไรแต่วันนี้พอดีอาจจะมาเจอคนเยอะก็เลยอาจจะไม่ได้ขามาแล้วคุการใจแค่ไหนวะต้องนอกว่าปัอใจมากเพราะว่าจริงเราเป็นผู้ใช้บริการตั้งแต่ยังไม่มีมูกด้วยซ้ำค่ะตั้งแต่มาฟังเทปมาตรีวกเรื่องแบบการดูแล เรื่อแบบว่าเราสามารถมีลูกได้หรือเปล่าอ,อย่าเงี้ยกับสัิญเวณตั้งแต่แรกๆเลลยแ้วจนคลอดก็คลอดที่สัญญาบริเวณกัน,กนแล้วพอลูกไม่สบายอ,อะไรเงี้ยค่ะก็คือสิ่งที่ ช่วยชวนไปหาคนมั่ใจตนี้ได้อย่างไงบ้างคือจริงๆแล้วอาจจะด้วยความที่หลายๆคนทราบกันว่าสวิตเตเวชเนี่ยเขามีชื่อเรื่องของการสถาปเยาบางใช่ไหมสถาปน์ก็คุณหมอแต่ละท่านเนี่ยก็เป็นระดับอาจารย์หมอใช่ไหมฮะ <ๆ S 2> เราก็เลยอุ่นใจสบายใจตรงนี้ว่าเวลาที่เรามาเนี่ยหนึ่งก็คือเรามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญในหลายๆด้านคือยุคนียบางทีการที่เรามาหาหมอเนี่ยครับอากการของเราเองเนี่ยคนบางคนก็จะเซิร์ชในเ <ๆ S 2> ในเ็ต <ๆ S 2> หาก่อนเลยวุ <ๆ S 2> ฉยงง้ฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้แล้วมาหาคุณหมอ ซึ่บงบางยาศาสารเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราเข้าใจ mm hmm. การที่จะรู้ได้ว่าเราป่วยเป็นอะไรจริงๆเนี่ยควรจะต้องมาพบแพทย์นะครับคือคืออย่าไปเชื่อุมบอ Google แต่เพียงเดียวครับอย่างเช่นบางคนบอกว่ามีอาการคล้ายๆกับปวดไหลย้อน mm hmm. แต่พอมาตรวจเนี่ยสักเป็นอาการโรคปัวใจได้คือถ้าบทเหล่านี้มันคือสิ่งที่ผมเองกับฝนเองเนี่ยให้ความสําคัญนะเพราะว่าอย่างไม่ใช่แค่เราสองคนแต่พ,พ่อเองก็ก็มาตรวจเ,เรื่องของปัดใจที่นี่เหมือนกันก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย โรงพยาบาลจะเป็นอีกสถานที่ที่เราสําคัญแล้วก็ต้องเลือกเน่ยใช่ค่ะเราก็เลยเรียกว่าประทับใจในคลินิกได้มากๆเพราะว่านอกจากที่โรงพยาบาลมันจะสะอาดปลอดภัยหรือว่าเครื่องใหม่เครื่องมือครบแล้วค่ะเขาหมอก็คือให้คำแนะนำที่ดีอยู่ตลอดตอนที่พยาบาลจําได้คือตอนหลักทรัพนี่คือเขาดูแลดีมากทุกอย่างเราแบบเกรงใจเลยะค่ะก็คือมาทุกครั้งประทับใจมากค่ะถามเอาเป็นการร้องไปเลยว่าเขาเป็นสบาย โอ้ก็ดีดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วเพียงแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยไข้ประมาณสักสามแปดจุดสามสามแปดจุดห้าครับก็เลยวิตกไงนคุณแม่วิตกคือพอลูกเป็นไข้วันแรกเราก็จะบอกเอให้กินยาลดไข้กินยาลดน้ำมูกใช่ไหมคะแต่พอเริ่มผ่านไปแล้วทวันนี้ก็ยังไม่ดีขึ้นอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าต้องมาหาหมอแล้วเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าลูกเป็นอะไรเพราะช่วงนี้มีทั้งไข้หวัดใหญ่อีสปีคือในเด็กหานเยอะมากเลยค่ะก็เลยพามาตรวจแต่ว่าพอสอบแล้วไม่เป็นอะไรที่แบบอันตรายก็ถือเ ให้หวัดจากเชื้อไวรัสุดไปไปิดเลยกับขะที่โไทยกำลังมีการระบาทุกคนนี้โลกไทยมันเยอะเหลือเกินกับเด็กเยอะจริงคือมันไม่ใช่แค่ไวรัสที่ที่อาจจะไปเจอเพื่อนรุ่นเดียวกันเล่นด้วยกันรุ่นพี่รุ่นน้องครับตอนนี้สังเกตุว่า,วารอบๆตัวเราคุณรายเยอะมากเลยนะแล้ตรงนี้เราต้องระมัดระวังเหมือนกันครับขณะเดียวกันที่เมื่อกี้บอกว่า,าทำไมเลือกเป็นที่นี่ใช่ไหมฮะอส่วนหนึ่งของผมกับผมเองเนี่ยใกล้บ้าน ใช่ไหมครับแต่แน่นอนว่าผมว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้เลือกเฉพาะโรงพยาบาลใกล้บ้านอาจจะเดินทางมาในรโรงพยาบาลที่เรามัม่อแต่เราเชื่ใอใจค่คนะแต่ถูกแต้ว่าเราจะกังวลเรื่องโรคภัยของลูกมากกว่านะคะแต่ว่าเราก็ยังเลี้ยงลูกแบบให้เขาไปเจอธรรมชาติอ,อยากให้เขาเจอผู้คนเจอธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยอาจจะช่วงนี้ก็เกิดมาในช่วงนี้แหละโควิด้วเราก็เลยอยากให้เขาได้ใช้ชีวิตที่มันแบบไปเจอข้างนอกจริงๆเราก็ระวังแต่ว่าระวังในช่วงนี้ไม่้องกานหรือว่าถ้าเขาตับลูกอะไรอย่างเงี้ย น้องไปราเกิดแบบมันนาแม่ค่ะสองครั้งาะก็คือแอนดีที่สมิธเหมดเลยค่ะครั้งกก็คือเป็นโรนับิสก็คือของเสียงกับอันจีครั้งที่สองก็คือเป็นไท้์วันใหญ่ใส่แอนดี้ก็คือสองครั้งแต่ต้องกาก็คือ บนักๆก็มีสองครั้งคือจริงๆแล้วตอนเมื่อปีใหม่มาเขาดาวที่นี่แล้วก็ตึกเนี้ยมันยังไม่เปิดก็ยังบอกลูกอยู่เลยว่าลูกจ้านอกจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี่หาแล้วนี่ตึกใหม่ก็รังสร้างอยู่ด้วยแต่เราก็สักนิดนึงนะเป็นในๆนะว่าไม่ต้องมาบ่อยนะลูกหมายถึงว่าอย่าป่วยบ่อยแต่ก็ถึงว่าชคดีใช่ไหมที่ไหมก็ถึงกับแบบแฟนแหละให้ถือว่าเขาเป็นเด็กแแร่งมากนะคะคือเราเรียนให้เราแล เป็นเด็กเล็กง่ายแล้วก็แข็งแรงที่ท้องไม่สบายเนี่ยคือถ้าตามที่คุณตาคุณยายหมอหรือคนโบราณหมอกก็คือจะยืดตัวแล้ไม่รู้ว่าพี่ๆเคยได้ยินกันหรือเปล่าแต่มายถึงเวลาเด็กท้องเสียท้อนช่วงที่แบบสิ้เดือนจมูกสิ้นเดือนแยกรวบเขาจะยืดตัวแต่ว่าเราอะด้วยความที่เราเป็นพ่อแม่ทำไมคุเนาะเวลาเรื่ไม่สบายหรือท้องเสียอาเจียนเราก็ทางหาหมอหรือตรวจเชื้ออะไรเงี้ยก็จะเจอเป็นโรคนะซึ่งนอกจากนั้นก็ระบดเบพื้นฐาน เป็นความเชื่อใช่ไหมที่บอกว่าควาพผสบายนุ่เด็กจะถึงได้ที่ตัวและชัวร์ใผู้ใหญ่จะผู้เด็นกันนะเะาได้จริงเรื่องเสี่ยงตื่นจะยืดตัวซึ่งหลั่งคะแนนก็จริงเพราะว่าลูกอ่ะไม่ไมอ้วนขึ้นแล้วออกแนวสูงมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะจริงเหรอไม่เลยค่าะสุนมันคิดอีกเมืนก็ยังคงสองอันนี้เป็นโม้บ้างคะพัฒนาการน้องเป็นยังไงบ้างพัฒนาการน้องตอนนี้ผมว่า ดีเลยครับคือ,คอไม่กล้าพูดเดยอะกลัวเดี๋ยวว่าเออเอยลูกเองเหรอืเอเปล่าคือก็ล่าสุดอย,อย่างตอนนี้ประมาณปวบกับอิกดใกล้จะห้าเดือนแล้วก็วสักประมาณตอนปวบสามเดือนเนี่ยผมกลับบ้านไปก็เวลาเราเดื่มน้ํากดพลาสติกที่บ้านก็จะพยายามแยกกดขยัใช่ไหมครับเราก็จะบีบพอบีบเสร็จปุ๊บเราจะยื่นให้ลูกตอนที่ลูกมาหาสวัสดีครับเขาก็จะรับไปแล้วบอกเว่าเอาไปใส่ให้หน่อยแล้วเราก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมลูกเราเดินไปใส่ในถังที่ต้องเปิดฝา แล้วหย่อนลงไปจะพบกับพลาสติกเราก็เลยมองว่าเฮ้ยมารู้จักรีไซเคิลหรอคืเขาเห็นแล้วทำอ่าคนนี้เป็นช่วงพฤติกรรมเรียนแหละเพราเห็นว่าเราทำอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะทำตามส่วนตัวผมเห็นก็ได้การรู้คืออันหนึ่งคือแบบรู้สึกแบบปราทับใจมากเพราะเราเรียนรู้กับน้องหมาใช่ไหมคะก็เป็นเชืวอว่าโดมเล็กหล่ะแต่ว่าเราจะมีกั้นบริเวณให้รู้ว่าเขาจะไม่ไปตรงบันไดไม่ไปตรงพื้นที่มันอันตรายเงี้ยค่ะวันนี้ผมก็ได้ยินเสียงลูกเขย่าไอ้ตลมกั้วที่มันกั้นบริเวณ ว่าทำไมี่เขายนัเาอ่ะมีผี่หมาคือลอยนอกเขาก็เลยจะเปิดตัวหมาเพราอนี่เาะเขาเขายเปิดได้เพราะมันเป็นดนเด็กเลยรู้ว่ายข้ามอยู่ในดันเขารู้จักว่ามันต้องเปิดประูใเขมเดี๋ยวคราวหน้าจะใช้กุกข้ามาสำงานที่เราเนี่ยั้าเามาใส ด้วยความที่จบเองตูนะคะทัที่ตูแมก็ทั้หมาอะไรคะแล้วถาหักว่าเราถึงเล็กๆก็คือเป็นชีวว่าอะไรย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็ด้วยความที่เราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเรียนเข้ามาตั้งแรกเขาก็จะไมห้ลัวสัวก็จะมีเรื่องมีการแบ่งปันจิตใจที่เมตตาอะไรอยางเงี้ยค่ะแล้วโชคดีมากคือลูกเราะตอนแรกครอบครัวเราก็จะมีความว่าเอ๊จากนี้ผมจะอะไรไหมนะเอาเขาไม่แพ้ดยแล้วก็เป็นเด็กที่แข็งแรงกกคืออ กเร่อ่หมบอกเพราะว่าบางครอบครัวเนี่ยก็พอมีหมาปุ๊บเอาแน่นอนละที่นอนเปลี่ยนใหม่แล้วไปอยู่นอกบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องดูกันว่าคือเด็กที่เกิดขึ้นมามีภูมิแพ้กับสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงฝ่าเพราะบางคนเดียไม่ใช่แค่หมาบางคนก็อาจจะมีการตั้งว่าเอ๊ะแมวล่าแมวขนมันบางกว่าเล็กกว่าเข้าปอดได้อันเนี้ยผมว่าต้องต้องดูแล้วแต่เคสไปแล้วแต่ครอบครัวไปคือไม่อยากให้มันกลายเป็นเรื่องว่าผู้ใหญ่ตั้งประเด็นขึ้นมาแล้วกลายเป็นว่าพอเราไม่สนับสนุนเราก็ฝืนทำแล้วมันกลายเป็นว่า เวลาต้องฝากคุณพาอคุณยาาอ่ะต้งเลี้ยงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ามีปัญหาน,นอยากให้ค่อยๆคุยกันมากกว่าแล้วแต่ครอบครัวคะ่ะเพราะว่าครอบครัวเราชอบมึงยิ้มใหญ่ที่บ้านเข้าใจว่าไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันได้แล้วก็เขาก็จะมีภูมิมแล้วก็แข็งแรงของขอกัน ตอนโดนไหมตอนนี mm ้ก็ยังมีมากที่อาจจะหยิบของเล่นไปคว้าให้พี่หมาคือเขาอยากเล่นแต่เขายังเป่นไม่เป็นเพียงแต่ว่าเขาจะมีรู้จักแม็กซ์่าเวลาเขาทานอาหารเขาก็จะมีเห็นพี่หมามาร้องก็จะมีแบบแอบหย่อนไปให้อะไรแบบเนี้ยชั้นความรู้จักเพิ่มปกติอาจเป็นลูกียงเดียวอาจจะรู้จักการแบบแบกใครหรืออะไรแบบเนี้ยแต่พอมีพี่หมาเน้่มีสองคนไหมล่ะจะได้รู้จัก ไม่ไม่สะกิดแล้วนะไม่สกิดแล้วนะฝนไม่สะกิดแล้วนะไม่เอามีคนเดียวพอแล้วค่ะมปิดเลยเคยบอกอย่างที่สองว่าี่เอาไปทาหมันไหมเราปน่แบบว่าล่กช่ไม่ใช่อะไรเราออกแนวแบบอยาเชียร์ไ้เป็นมาก ว่าคือเริ่มจากคุณยังมีลูกคุณเดียวคก็ุณยังมีโอกาสที่จะความคิดอาจจะเปลี่ยนได้ในอนาคตนะคะแต่ตัวตัวเองก็ต้องดูไปดูด้วยเหมือนกันว่าถ้าเราเกินเลขสี่ไปแล้วเราจะยังไงอะไร กระล,ลิกสีก็แก่ไงแต่ว่ายังแก่ไม่มาก <c oughs> ยังดูดีอยู่ได้อะไรอย่างนี้ถ <c oughs> ้าเราอยากให้ทำหมันเราคิดยังไงครับอ๋อผมจริงๆแล้วผมโตมาแบบผมมี3คนพี่น้องครับแล้วก็อยู่กับบ้านแบบญาติเยอะๆอ,อางอหยีคุณป้าคุณน้าคุณาอาเนี่ยเราจะชินกับคนเยอะๆแล้วก็พยายามจะใส่หัวในในความคิดนี้ให้กับเขาไปเรื่อยๆครับ มือนกับตอนแรกที่ตอนแรกก่อนแต่งยังเขาจะแบบว่าไม่อยากมีลูกแต่พอแต่งปุ๊บแล้วก็มีมีความสุขไหมมีความสุขมากมากชนแบบว่าต้องไปบอกเพื่อนที่อายุเท่ากันแล้วเขาก็มไม่เคยที่จะจับมืว่านี<ช>่ต้องม,มีจริงๆต้องมีเรามมไม่อยากจะเชื่อว่าน,นี่มันคือความสุข ถ้าเกิดคนไม่ได้เป็นแม่ไม่เข้าใจจริงๆลูกมันน่าหลงรากจริงเราจะเข้าใจสึงความสุขของลูกและความทุกข์ของพ่อและแม่ที่ต้องรีบทางานเพราะตอนนี้ค่าเท่ามันน่ากลัวมากเลยนะแต่ว่าจะดตือไปได้มีโอกาสใช่ไหมครับลองดูครับต้องลองดูเรียกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบปิดปูอย่างเยค่ะยังต้องา ก็ยังไม่อยากเลยเพราะว่าอยากเลี้ยงเขาให้ได้ที่สุดรักเขาแบบอยากรักเขาคนเดียวเพราะว่าผมก็เป็นลูกคนเดียวก็เลยรู้ว่าการเป็นลูกคนเดียวมนแบบพ่อแม่รักเราเป็นที่แต่ว่าการมีพี่น้องก็ดีมืนกันจะริงเหรอ